นะทุกคน feel ประมาณลาน2
พื้นที่เป็นแนวยาวเหมือนกัน
ใช่ ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือน
วิวเป็นไงครับ
เยี่ยมมาก <laughs> ค่ะ มาถึงลานที่6ก่อนเข้าลาน6จะมี ร้านค้าที่ทางร้านเขาน่าจะเพิ่งทำขึ้นมานะทุกคน นี่ ตามรอยชีวิตติดแคมป์
เห็นพี่เขาบอกว่าพี่เขาชอบลานหก feel มันดีกว่า
พี่เจ้าของร้านนะเขาบอกว่าส่วนตัวเขาชอบลาน6เพราะว่าลาน6อ่ะเหมือนเห็นวิว ทั้งสองด้านโอ้ยโอ้แต่ก็ดีจริงอ่ะ ดูดิมองไปทางนู้นอ่ะ
อ๋อริมซ้ายก็เห็น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ แน่นอนค่ะ หน้าฝนแบบนี้ ทุกคนจะต้องนึกถึงธรรมชาติสีเขียวๆ หมอกสีขาวๆ ที่แรกที่เราคิดถึงเลยก็คือเขาค้อและภูทับเบิก เพราะจะทำให้เรามองเห็นธรรมชาติแบบสวยงามเลยค่ะ วันนี้เรามาที่ร้าน On the Rock Camping ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนกันเที่ยว by Nan ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มากันที่ลาน On the Rock Camping ลานนี้จะเป็นลานแบบส่วนตัวนิดนึงนะทุกคนจะมีห้องน้ำส่วนตัวมีอ่างให้แช่ด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานหนึ่งมาดูลานหนึ่งกันค่ะ ลานหนึ่ง ก็จะเห็นวิวประมาณนี้นะทุกคน สวยลานนี้จะเต็มก่อนเลย ตอนที่เราจองอ่ะคิดว่าจองเร็วและ จองล่วงหน้าตั้งกี่เดือนนะ3 เดือนเหรอน่าจะประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละ เต็มค่ะ เต็มไวมากลานหนึ่ง ลานที่เราจองได้ก็คือลาน3อันนี้1ฝั่งนู้น เป็น2ไปเดี๋ยวเราไปดูกันลาน2ทางนี้จะเป็นทางเข้าลาน2นะทุกคนแต่ลาน2อาจจะต้องเข็นของเข้าไป เขาจะมีรถเข็นให้ด้วย ไปดูกัน มาถึงลาน2กันลาน2ก็ดีนะ เห็นวิวแบบลาน1เลย แต่จะเป็นส่วนตัวกว่าลาน1เพราะจะอยู่ด้านใน แต่ที่มันจะไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบ ทางยาวๆ กางเต็นท์ทูรูมมันลงได้สบายเลยนะ จริงๆเราอ่ะชอบลานนี้แหละแต่ เราขี้เกียจขนของ เราเลยจองลาน3มาดูห้องน้ำกัน ขออนุญาตนะคะ นี่ไงห้องน้ำ ขอรองเท้าก่อนเขา น่าจะทำความสะอาดแล้ว นี่ค่ะอ่าง แล้วก็นี่เปิดไปดูวิว โหลานนี้สวยอ่ะ เปิดไปดูเห็นวิวแช่อ่างเห็นวิว เดี๋ยวปิดให้เขาก่อน เดี๋ยวมาค่ะทุกคนอันนี้คือลาน3ลานของเราที่เรา จองไว้ ที่เราบอกว่าจะคล้ายๆกับลาน1ดูพื้นที่ตรงนี้คือพี่เขาจะแบ่งเนาะ มันจะไม่เหมือนลาน2กับลาน4ที่จะเป็นพื้นที่ยาวๆ อันนี้จะมีเขาเรียกว่าปู
ปูน
นแบ่งกั้น แต่มันก็กางได้แหละ ถ้ากางถ้าเกิดว่าเป็นทาร์ปอะก็กางค่อมได้
ใช่
หรือว่าใครจะกางแยกก็กางเต็นท์ฝั่งนี้กางทาร์ป ข้างหน้าตรงนี้ จะมีที่ล้างจาน อันนี้ที่ล้างจานก็เป็นส่วนตัวไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขาไม่ต้องรอค่ะ ไม่นี่น้ำไหลแรง
ไหนพาไปดูห้องน้ำหน่อยครับ
ไปดูห้องน้ำ เขาเพิ่งทำความสะอาด
ถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้าก่อน นี่คือห้องน้ำ ของเรา
ทำไมคุณไม่เปิดไฟครับ
เนื้ออ่าง เดี๋ยวนะไม่ถึงทุกคน ของเราก็จะมันไม่ค่อยเห็นวิวเนาะไม่ค่อยเห็นวิวเหมือนลานสองอะ ลานสองถ้า เปิดไปตรงเนี้ย ก็จะเห็นวิว
อ๋อ อันนี้มีต้นไม้บังหน่อยหนึ่ง
ข้างหน้าใช่
แต่ก็ได้อยู่ แช่น้ำ
ไม่เป็นไรเพื่อนๆ ข้างนอกเราก็เห็นได้ตรงนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรเราเอาสะดวก เดี๋ยวค่อยมาแช่น้ำกางเต็นท์เสร็จก่อน ไป มาถึงลานที่4ค่ะไปดูกัน
ร้านนี้ก็มีรถเข็นเหมือนกันนะครับ รถเข็นคันน้อย
มีรถเข็นให้ทุกลาน อันนี้ลานที่4ลานที่4นะทุกคน ฟิลประมาณลาน2
พื้นที่เป็นแนวยาวเหมือนกัน
ใช่ ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับลานที่เราจองนะ เดี๋ยว ลานที่เราจองอ่ะ มันจะมีแบบเหมือนแบ่งอ่ะแบ่งมีปูนใช่
มีปูนเป็นปูนกั้น
ดูสิ สวยเหมือนกัน มีที่ก่อกองไฟด้วยนะ เออวิวนี่ก็ดี
ไหนไหนลองนั่งสิ วิวเป็นไงครับ
เยี่ยมมาก สวยนะ มาแล้วมาแล้ว
หมอกเหรอ
ฝน ไม่ ไปเดี๋ยวเราไปดูลานที่5 6ตอน
56นี่เขาเพิ่งทำเสร็จนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเพิ่งเพิ่ม เพราะว่าตอนที่พี่เขาเปิดอะร้านเนี้ย ตอนแรกเลยอะมีแค่4ร้าน ก็คือร้าน1 2 3 4แต่ว่า5 6อะ ก็น่าจะเพิ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มีร้านใหม่มาเพิ่มมาอีก อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ไปค่ะ ค่ะ มาถึงร้านที่6ก่อนเข้าร้าน6จะมี ร้านค้าที่ทางร้านเขาน่าจะเพิ่งทำขึ้นมานะทุกคน นี่ ตามรอยชีวิตติดแคมป์ นี่ มีอาหารตามสั่งด้วยนะ พี่เขาแปะไว้ให้ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่ม มีขนม พวกน้ำยาล้างจาน ซอสน้ำปลาอะไรมีหมดเลยทุกคน
มีน้ำมันพืชไหมขวดเล็ก
น้ำมันพืชขวดเล็กก็มี
โอเคดีเลย
ดีเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้แวะเซเว่นเจอแต่ขวดใหญ่
เออ เพราะว่าเรามีขวดเล็กมาแล้วขวดหนึ่งกลัวไม่พอ
ใช่
ไม่พอเดี๋ยวมาซื้อที่พี่เขาได้ ไป ต่อไปไปดูร้าน6กัน
เห็นพี่เขาบอกว่าพี่เขาชอบร้านหก feel มันดีกว่า
พี่เจ้าของร้านนะ เขาบอกว่าส่วนตัวเขาชอบร้าน6เพราะว่าร้าน6อ่ะ เหมือนเห็นวิว ทั้งสองด้าน โอ้ย โอ้แต่ก็ดีจริงอ่ะ ดูดิ มองไปทางนู้นอ่ะ
อ๋อริมซ้ายก็เห็น
อ๋อ นู่นอ่ะ แบบว่ามองไปภูเขาตรงนู้นอ่ะ
มันโล่ง
เออ
อ๋อล่ะโอ้ละลานหกเป็น โล่งๆแบบนี้หมดเลย
เราดูเขาตั้งแต่เขาเปิดแรกๆเนาะไม่ได้มาโอ้โหกี่ปีแล้วอะที่ไม่ได้มาเพราะอะไรเราขับรถไกลไงมันใช้เวลาเดินทางนาน อยากมาก็เลยแบบตัดสินใจมาเลยหยุดยาวนี้ ก็ดีดีหมดทุกลานอะเนาะแล้วแต่ว่าคนจะชอบลานแบบไหน ชอบลักษณะยังไง ไปเดี๋ยวเราไปดูลานใหม่ ไปดูลานใหม่ไหม
ได้ละร้านที่พี่เขาเพิ่ง
ไป เพิ่งทำ
ทำ เนี่ย
8กับ9
6แล้ว78ไปไหน78ป่ะ
เฮ้ย7 8หรือ8 9วะ
78ดิอันนี้6
เออมา
อันนี้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
จะอยู่คนละฝั่งนะไอ้ลานใหม่อ่ะ
7ใช่ไหม
8 9เราพูดถูกแล้วเธอ
89 แล้ว7อยู่ไหน
ฉันพูดถูกแล้วค่ะ นี่8
อ๋อ8
ลานนี้
8 ข้างบน9 แต่ข้างบนมีคนอยู่
8 ข้างบน 9 ใช่8อะ
แต่ก็จะโล่ง
เห็น 180องศาโหมองไปทางนู้นแต่มันสวยเหมือนกันนะ
ๆอืมอันนั้นหมอกใช่ไหม
ใช่นู่นน่ะ
แล้วข้างบนหมอกอ่ะ
มี <laughs> ก่อนมีหมอกก็ต้องมีฝนที่นี่เขามีบ้านพักอยู่หลังนึงนะทุกคน แต่ว่าจะอยู่ตรงทางที่เราขับรถเข้ามา ตรงทางเข้าเลย อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวลองซูมดูก่อน
ตรงที่เป็นต้นสนตรงนู้นน่ะทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เห็นแต่ไม่ค่อยชัด
เห็นลานก็จะประมาณนี้นะ พี่เขาก็ทำที่ถ่ายรูปอะไรใหม่นู่นมีไดโนเสาร์ด้วย
นี่ร้านเอ้ยร้านอะไรนะร้านแปดร้านแปดมีไดโนเสาร์ด้วยไหนถ่ายรูปคู่ไดโนเสาร์หน่อยอืมไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อน
เพื่อนเพื่อน ไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์แล้วก็พาทุกคนดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะเพราะว่าร้านอื่นเขาก็ยังมีลูกค้าอยู่ เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันค่ะไป ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้ววันนี้เรามาขึ้นบ้านใหม่กับแคมป์ดีไซน์ 8x6 ตัวเล็กตัวน้อยของเรา แล้วก็มีด้วยนะ อันนี้ของเล่นใหม่ A Camp A Camp สั่งมาใหม่ตัวนี้ ตอนนี้ ฝนอะ กำลังเริ่มตกนะแต่ก็ตกตอนที่เรากางแล้วไปรอบนึง คือตก แต่ว่าไม่แรงตกไปปล่อยตกตกหยุดหยุด วันนี้ all black ค่ะเพื่อนๆ นี่มา อันนี้ครับ all black วันนี้ all black เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะไม่รู้ว่าถ้าฝนตกอ่ะจะมีหมอกหรือเปล่า อุ้ย เหมือนทางนู้นจะมี เหมือนทางนู้นจะมีแล้วเธอ แต่มันไกลอ่ะมันไกลอยู่ ตรงภูเขานู่น เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนเย็นๆเนาะ ไปค่ะ
แม่ครัวทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มีปีกไก่ทอดนี่กำลังหมักอยู่ หมักไว้ก่อนเดี๋ยวให้คนทอด
ใครทอด
เธอทอด
ใครทอดนะ
เธอไง เดี๋ยวหมักให้ มีปีกไก่ทอดแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้น ฝนเริ่มมาแล้วรีบทำก่อน
หิวแหละ วันนี้ตื่นเช้าด้วย
ตื่นตั้งแต่ตีอะไรเนาะ
ตีสาม
ตีสามครึ่ง
ครึ่ง
กลัวรถติดไงมันเป็นวันหยุดยาวก็เลยรีบออกมาจากบ้าน เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะพ่อครัวทอดไก่
ไก่ใกล้สุกแล้วหอมมากเลย
ไหนดูสีว้าว อร่อยไหม
อร่อยอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ปรุงเองแม่ครัวปรุง
<laughs> ยังไม่ได้ชิมเลยอร่อยแล้ว เดี๋ยวเราทอดไก่เสร็จเราก็จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ ครึ้มๆแบบนี้
แต่มันคือเพราะว่าเขาค้อมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
น่าจะนะ
ไม่แต่เรามาแต่หน้าฝนนะเขาค้อ
ก็ไม่รู้ว่าหน้าอื่นเป็นไง
ปลายฝนต้นหนาว
กุ้งอบวุ้นเส้นเสร็จแล้ว จริงๆมีกุ้งนะแต่ว่าเราใส่ผักเยอะไปหน่อย <laughs> ผักอยู่ข้างล่าง ผัก บังกุ้งหมดเลย เสียงธรรมชาติเริ่มมา ร้องต้อนรับใหญ่เลย
น้องจักรจันทร์เจ้าเก่า
จักรจันทร์เจ้าขา ค่ะ เสร็จหมดแล้วกับข้าวทุกอย่างไก่ก็ทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัว กินข้าวกัน ค่ะทุกคนสำหรับ On the Rock Camping เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ เราจะมาสรุปร้านให้ก็คือ ค่ากางเต็นท์ที่เนี่ยคนละ 300 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ เด็กอายุต่ำกว่า 4 ขวบเข้าฟรี แล้วก็มีห้องน้ำแบบส่วนตัวเลยนะคะ มีอ่างอาบน้ำที่เนี่ยจะเป็นแบบ จองเป็นล็อกเป็นล็อกอะเพื่อนๆ อากาศดีนะเขาค้อเราแนะนำให้มาหน้าฝน แต่หน้าอื่นอะก็ไม่รู้ว่าดีแบบนี้หรือเปล่า เพราะเราก็ไม่เคยมา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย